จัดอันดับ tier list นะครับในซีซั่นที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด ไปเลยนะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวมันจะรีแล้วนั่นเอง เดี๋ยวทีนี้เราจะมาคุยสำหรับตัวละครที่ผมเอารูปขึ้นอยู่ใน เอส เอส เพื่อนๆสามารถเล่นได้ทุกตัวเลยครับที่อยู่ใน เอส เอส นะฮะ โดยผมแบ่งเป็นโล่แล้วแล้วก็วิ่งและก็หมัดทั้งหมดมีอยู่ประมาณนี้นะ โล่สาม วิ่งสาม หมัดสี่ เดี๋ยวผมจะมาไล่ของแต่ละตัวให้กันละกันเนาะ เนื่องจากว่าอันนี้เป็น tier list ของมุมมองของผมเองเท่านั้นคนเดียวนะครับ ไม่มีใครมาเสริมเพิ่มเติมเนาะ โอเค เดี๋ยวขอไล่จากตัวละคร ผมจะพูดแต่ตัวละครที่อยู่ใน เอส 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 เท่านั้นนะ ตัวแรกเลยคือนิกะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นสายที่หลากหลาย ดังนั้นเนี่ย แม้ว่าสมมุติถ้าเป็นโล่แบบที่เป็นโล่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะ เช่นพ่อหรืออย่างโบกี้หรืออย่างน้องงู โล่ที่โล่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่สามารถบูได้ แต่นิกะมันเป็นตัวเดียวในเกมที่แม่งหลากหลายจริงๆ บูก็ได้ บวกก็ได้ เวลาขับขันกูก็ไปอ่ะ คือมันไม่มีทางเลือกแล้วไงอะไรอย่างนั้นนะฮะ ดังนั้นยังไงผมก็มองว่านิกะเป็นโล่ที่ดี อยู่ดี รับมือแชงได้ดี ยกเว้นโดนแชง skill อ่ะ อันนั้นเข้าเนื้อครับ แต่ถ้าแชงตีธรรมดาตีไม่เข้านะ อ่า แบบประมาณนั้น หรืออย่างตัวละครโรเจอร์ ถ้าจับมาดึงธงนิกะ อยู่ที่เชิงละ ใครเชิงดีกว่า คนนั้นก็สบายใจไป อ่า เป็นแนวนั้นเนาะ ขอพูดวิ่งแค่สองตัวเนาะ ยกเว้นบูโน่ บูโน่นี่คือมึงมา มึงโดนแน่นอน ยกเว้นว่านิกะมีเอ่อหมัดวานอนอยู่ ถ้ามีหมัดวานอน โอเคครับบูโน่อาจจะดึงธงไม่ได้ แต่มันมีแค่ step เดียวเท่านั้นไง ถ้าไม่มีแล้วคือจบ เพราะว่ามันโดนหมัดวานอน โดนช็อต โดนกระทืบ บูโน่ไม่เหลือนะ บูโน่ไม่เหลือนะ โดนทีเดียวแม้ว่าถึกยังไงก็ตาย นั่นเองนะครับ โอเค ในส่วนของนิกะจบ ต่อมาเราจะมาคุยในส่วนของน้องงู ตอนนี้พูดกันตามตรงนะ ยังไงมันก็เป็นโล่ที่ดี เนื่องจากว่าไอ้ตัวนี้แพ้จัดๆคือใครบ้าง หนึ่ง บูโน่เนาะ สอง ล็อบลุจิ หลักๆนะ หลักๆนะ แต่ล็อบลุจิ ส่วนใหญ่คนไม่เล่นครับดังนั้นน้องงูเลยสบาย และคนเล่นแชงกันเยอะ น้องงูก็เลยสบายอย่างที่พูด นั่นเองนะฮะ เนื่องจากน้องมี free hit ดังนั้นก็เลยเล่นได้แบบยาวๆ ไปเลย และน้องอยู่ที่ธงแม่งโคตรถึก แถมโดนตีเสือกไม่ชะงักด้วย แถมไปธงอื่นได้ด้วย ยังไงก็ดีสำหรับน้องงูเนาะ สรุปได้แบบไม่น่ายากมาก มันดี มันดีนะสำหรับเอ่อยกเว้นแพ้บูโน่เหมือนเดิมนะครับ ย้อนไปแม่งก็บูโน่เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็อันดับต่อมาในส่วนของตัวละครโบกี้กันบ้าง อันนี้เป็นตัวละครใหม่เนาะ แต่ผมบอกก่อนว่าตัวมันเก่งแค่ patch นี้ อ่า อันนี้ขอวงเล็บก่อนนะ เก่งแค่ patch นี้ เนื่องจากตัวมันไม่สามารถลบฮาคิของแชงขาวได้ ปัญหาคือตรงนั้นถ้าลบได้ผมจะบอกว่าแม่งโคตรเก่งเลย มันจะไม่ต่างกับน้องงู ซึ่งมันแตกต่างกับน้องงูตรงที่ว่ามันมี damage ที่อาจจะรุนแรงกว่า แนวแนวนั้นนะครับ แนวแนวนั้นเนาะ และสามารถฆ่าได้เลย น้องงูก็ฆ่าได้ ตัวนี้ก็ฆ่าได้ แต่มีวงเล็บคือดันลบฮาคิแชงขาวไม่ได้ มันเลยเป็นปัญหาผมเลยบอกว่าอาจจะเล่นได้แค่ patch นี้เท่านั้น วงเล็บมันก็ยังเก่งกว่า legend หลายๆตัวนะ ถ้าเรามาเทียบเอาว่า legend นะ เผลอๆเก่งที่สุด ถ้า legend นะ แต่ถ้าไปเทียบกับ อี เอ็กซ์ อาจจะสู้สำหรับตัวน้องงูไม่ได้ น้องงูดีกว่า ผมมองอย่างนั้นนะ โอเค อันดับต่อมาเดี๋ยวขอไล่ต่อเลย ก็คือในส่วนของตัวละครโรเจอร์วิ่งครับ เดี๋ยวก่อนที่จะพูดถึงตัวละครนี้ผมขอแทรกอะไรสักเล็กน้อยเนาะ เอ่อเรียกว่าเป็นจุดสังเกตแล้วกัน คิดว่าไม่รอดจากประสบการณ์ที่เล่นเกมนี้มาเนาะให้ดูที่ challenge ครับจำนวนสามวันเอาละทีนี้เรากลับไปดูในส่วนของตู้กันบ้าง เพื่อนๆลองสังเกตเห็นไหมพ่อหรือว่าในส่วนของแชงกับสามวันเช่นเดิมนะครับเหมือนกันเป๊ะเลยผมเลยมองว่าอีกสามวันนี้ มีตัวละครใหม่มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อี เอ็กซ์ ถามว่าตัวไหนก็เมื่อกี้เลยพูดไงโรเจอร์วิ่งโอเคไหมดังนั้นเนี่ยเมื่อกี้ผมเลยพูดว่าโบกี้มันเล่นได้ patch นี้ครับเพราะหลังจากที่ผมเล่นมาแล้วตามตรงนะโบกี้เอาโรเจอร์ดำไม่อยู่ จริงๆจริงๆแม้ว่าโรเจอร์จะโดนซัดปิวออกมาแต่แม่งก็ลุกมาแล้วดึงธงใหม่ต่อได้เลยมันไม่ตายนะครับมันไม่ตายนะแถมมีตายเกิดหนึ่งรอบด้วย โบกี้เลยเอาโรเจอร์ดำไม่อยู่แต่เอาแชงค์อยู่โอเคไหมแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะฆ่าแชงค์ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคโอเคแชงค์กับโบกี้สองตัวนี้ฆ่ากันและกันได้ไม่มีตัวไหน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของโรเจอร์ดังนั้นเนี่ยมันเลยเป็นตัวละครที่ดีเนาะแต่ถ้าโรเจอร์มาก็ยังแพ้งูกับนิกะดังนั้นผมเลยมองว่าไม่สิผมเลยบอกว่าโบกี้ได้แค่แบบนี้แต่นิกะกับงูไม่ได้พูดหมายความว่าอาจจะเล่นได้ยาวแต่ถามว่านิกะกับงูตัวไหนคุ้มกว่าผมตอบตรงนี้นิกะเหตุผลเพราะมันเป็น sup ได้งูเป็น sup ไม่ได้นิกะทำเหรียญได้งูทำเหรียญไม่ได้ แค่นั้นงูได้แค่ main นิกะ main เหรียญและ sup โคตรคุ้มหนึ่งปีแล้วนะครับเดี๋ยวขอคุยในส่วนของตัวละครแชงต่อเลยเนาะ ในส่วนของตัวแชงเนี่ยยังไงก็เป็นสายผมย้ำก่อนนะมันคือสายวิ่งที่ damage แรงเหมือนหมัด ไม่ใช่สายหมัดนะมึงหมายความว่าเรามีหน้าที่ดึงธงเป็นหลัก เคลียร์นะหาจังหวะไปดึงธงซะอันนี้คือหน้าที่นะครับคล้ายๆโรเจอร์วิ่งแต่มันต่างกันตรงที่ว่าต้องฆ่าก่อนแล้วค่อยดึงแต่โรเจอร์ดึงก่อนได้เลยโดยที่ยังไม่ฆ่าแต่มีข้อแตกต่างถ้าแชงดึงธงได้แล้วเนี่ยตัวเนี้ยกันธงได้ดีกว่าโรเจอร์หลังจากได้ธง แต่โรเจอร์กันธงบ่ได้ถ้าดึงเสร็จมึงต้องหนีเท่านั้นคล้ายตัวบูโน่ยังไงแชงกับโรเจอร์ผมเลยมองว่ามันเป็นคนละสาย ดังนั้นมีทั้งสองตัวติดไอดีดีที่สุดเพราะเราไม่รู้ว่าลงเกมนั้นเจอตัวไหนเป็นหลักนั่นเองนะครับโอเคไหมโอเคไหมอ่ะในโซนต่อมาเดี๋ยวขอไปไล่ต่อเลยเนาะถ้าเอาจากตาลูดอันดับต่อมาก็คือในส่วนของตัวละครบูโน่เมื่อกี้อย่างที่บอกไปแล้วว่านิกะกับน้องงูแม่งแพ้บูโน่ทั้งคู่เลยแต่แพ้ในกรณีที่โดนดึงธงแน่ๆย้ำโดนดึงแน่ๆกระทั่งโบกี้ก็โดนแน่ๆแต่หลังดึงเสร็จมึงแทบจะตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันยังมีข้อดีกว่าคือมันยังมี skill ยังไงอ่ะคือมันยังมีตายเกิดอ่ะอ่าผมมองงั้นดีกว่าแล้วก็มี skill ที่เป็นอมตะเช่น skill ที่หนึ่งดึงธงเสร็จหลบ skill หนึ่งมันอมตะช่วงนั้นอ่ะเรายังมีจังหวะที่เราจะหนีได้แต่บูโน่ ไม่มีจากนี้จะเป็นสายหมัดแบบล้วนๆนะครับเรียกง่ายๆว่าเป็น legend โหแบบแม่งเก่งกว่า อี เอ็กซ์ ไปแล้วอ่ะก็คือจาบานิกะโดนน้องงูถ้าไม่มี free hit โดนก็ตายโรเจอร์โดนก็ตายแชงโดนก็ตายเป็นหมัดโตเดียวที่ได้มาคุ้มชิบหายเลยเหรียญทำได้ main ได้ sup ได้ ได้ทุกอย่างเลยครับดังนั้นก็เลยเป็นสายหมัดหนึ่งตัวที่ แม่งคุ้มว่ะส่วนตัวผมมองเนาะถ้าใครมีติดคือคุ้มเผลอๆคุ้มกว่าโรเจอร์ด้วยซ้ำอืมถ้าให้พูดนะดีกว่าว่ะผมพูดตรงๆเลยเพราะว่ามันมีชิวอันนี้คือข้อดีของมันนะสำหรับตัวจาบาเนาะแล้วก็ต่อมาในส่วนของตัวละครโรเจอร์แน่นอนครับหลัง buff มาเก่งเก่งแบบไม่มีอะไรต้องพูดแต่มันไปติดตรงน้องงูคือน้องฮูมีบีฮิตมันเลยเล่นได้ยากนะส่วนนิกะอ่ะโรเจอร์ฆ่าได้นิกะก็ฆ่าโรเจอร์ได้มันเป็นตัวกลางอ่ะเป็นตัวที่กลางที่สุดฆ่าได้ทุกตัวในเกมสำหรับโรเจอร์ละตอนนี้และที่มันคุ้มคือเป็น อี เอ็กซ์ นั่นเองนะฮะมีติด ไอ ดี ยังไงก็คุ้มแม้ว่าจาบาจะเก่งกว่าแต่ว่าถ้านับเรื่องมูลค่า ไอ ดี โรเจอร์มีคุ้มกว่า <laughs> เพราะว่า อี เอ็กซ์ มีมูลค่าไม่ใช่ Legend นะโอเคเคลียร์เดี๋ยวต่อมาเลยก็คือในส่วนของตัวละครกาลูกาล่าเนาะเนื่องจากว่าตัวเนี้ยหลังจากที่มาแม่งอยู่ยาวเลย ยังไงก็แรงครับสายวิ่งทุกตัวฆ่าได้หมดบูโน่มันก็ฆ่าคล้ายๆตัวละครจาบาแต่มันต่างกันตรงที่ว่าตัวเนี้ยมันอาจจะแพ้ในส่วนของสีเขียวหรือขาวอันเนี้ยที่มันจะแพ้มันมีข้อเสียแต่วงเล็บคือถ้าใครเล่นตัวละครนี้หลักๆคือเรามีหน้าที่ฆ่าสายวิ่งเป็นหลักเล่นเน้นกันธงหรือเน้นเสริมนั่นเองนะสำหรับตัวกาลูกาล่านะถ้าถ้าใครจะเล่นนะนะแต่ถามว่าสู้จาบาได้ไหมส่วนตัวมองว่าไม่ได้ ส่วนตัวมองว่าไม่ได้ตรงไหนชิลครับตรงๆเลยมีติดแค่เรื่องเดียวเท่านั้นและตัวละครสุดท้ายเนาะที่เราจะคุยก็คือในส่วนของดอลลี่ดอลลี่กับโบกี้ติดทั้งคู่แต่ถามผมเนี่ยโบกี้ได้แค่ patch นี้วงเล็บถ้าโรเจอร์ดำเยอะโบกี้เล่นไม่ออกนะแต่ถ้าดอลลี่ไม่มีปัญหาโอเคยังหมายความว่าเผ่ายักษ์สองคนนี้ดอลลี่น่าจะคุ้มกว่าเพราะเป็นตัวที่ไปได้เหตุผลก่อนครับเนื่องจากว่าตัวละครของมันเนี่ยสามารถลบฮาคิของแชงได้นั่นเองนี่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 เห็นไหม พอมันลบได้แชงก็เลยลำบากนั่นแหละครับคือปัญหาของตัวละครแชงนั่นเองเรียกง่ายๆว่าตัวนี้มาดักตัวแชงอ่ะอ่ะง่ายๆเลยเขาออกแบบมาเพื่อให้กันธงแชงหรือเป็นตัวละครฆ่าแชงนั่นเองเพราะแชงไม่มีฮาคิ ไม่เก่งแล้วเหมือนตัวละครแชงเขียวไม่มีฮาคิคือจบไม่ต้องพูดเยอะนะดังนั้นก็หมายความว่า tier list ในรอบนี้เป็นตัวละครประมาณนี้ไม่มีอะไรมากกว่านี้อีกแล้วเดี๋ยว tier list รอบหน้าถ้ามีอะไรแบบเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวจะทำคลิปประมาณนี้มาให้แล้วกันเนาะส่วนตัวละคร เอส เอส ถ้าใครมีเล่นได้แบบกลางๆแต่อาจจะไม่สุดเท่า เอส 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 นั่นเองหมายความว่าถ้าใครมี เอส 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 ติดใน ไอ ดี เพื่อนๆเล่นได้เลยส่วนเพื่อนๆจะเล่นคู่ไหนเช่นน้องงูคู่แชงขาวก็ได้หรือน้องงูคู่บูโน่เพราะสีน้ำเงินเหมือนกันก็ได้หรือนิกะคู่โรเจอร์ ก็ได้ที่เหลือไปเลือกเอาเองหรือว่าจะเป็นในส่วนของแชงขาวคู่กับโรเจอร์ดำได้หมดนะครับที่เหลือเพื่อนๆก็ไปดูใน ไอ ดี แล้วก็หาตี้เล่นละกันนะฮะผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์